ตามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับน้องไรอันกาจบัณฑิตที่งานวัดแฟชั่นไอแลนด์กทม งานนี้บรรยากาศมอบพวงมาลัยจากคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอันนั้นต้องต่อแถวยาวเหยียดเพื่อมอบพวงมาลัยให้กับน้องไรอันบรรยากาศงานจะเป็นเช่นไรชื่นชมคลิปครับ
รักมากเลยนะ ไม่เคยเห็นเลยนะ เห็นแต่ในโทรทัศน์
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะมีการมอบของให้กับน้องไรอันนะคะ เดี๋ยวเราเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวขอเป็นแบบว่าแถวแรกก่อนทีละแถว
อ่า
นะแถวแรกทีละแถวเดินออกมานั่งแล้วเดี๋ยวแถวต่อไปค่อยลุกนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ให้เจ้าหน้าที่เราช่วยจับทุกคนนั่งกับที่อยู่แป๊บนึงก่อนนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนั่งอยู่กับที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวรบกวนทุกท่านนั่งรออยู่กับที่ก่อนตอนนี้เนาะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวได้มอบให้ทุกคนนะ เดี๋ยวได้มอบให้กับทุกคน ขออนุญาต เดี๋ยวให้โซนด้านในมอบก่อนนะคะ แล้วก็ขอเป็นแถวแถวหน้าก่อนเนาะ เดี๋ยวรอสัญญาณจากเจ้าหน้าที่เรานะคะ เพราะว่าเนื่องจากที่ที่เดินเนี่ยอาจจะแคบนิดนึง นะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่รอสักครู่หนึ่งนะคะ อ่าโหวันนี้หลาย ๆ คนก็แบบ อยากเอาของมามอบให้กับน้องไรอันเนาะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วแม่
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วแม่
เดี๋ยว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 ปล่อยทีละแถวนะคะ แล้วก็
อ่าทีละแถวนะจ๊ะ
นั่งใครมอบเสร็จแล้วก็นั่งได้เลยเพราะเพื่อนด้านหลังรออยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนดูเจ้าหน้าที่เราปล่อยคิวนะคะ
ครับ สวยมาก
เดี๋ยวรอรอสักครู่หนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ขอขออนุญาตให้เป็นแบบคนที่อยู่ด้านในก่อนนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ แม่ยังไม่เข้าใจว่าแม่ถอดแว่นมองทำไม แล้วแม่ใส่แว่นทำไม ไม่ใส่แว่นเดินมาเปิดมอง
อ่ะใครมอบเสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เดิมได้เลยนะคะพอดีมีหลายท่านรอมอบอยู่นะคะ
ครับ อ่า ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับขนมเปี๊ยะ โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้เป็นแถวนะคะ
ครับเป็นแถวนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ามอบมอบเสร็จแล้วก็ นั่งได้เลย เพราะว่าเพื่อนๆด้านหลังรออยู่หลายท่าน ขออนุญาตนะคะ คือเข้าใจแม่ๆเลยอยากจะมอบของแล้วก็อยากให้ชิดไรอันเนาะแต่ว่าเนื่องจากหลายท่านรออยู่
ใช่ครับ
สำหรับคนที่รอฟังเพลงยังไม่หมดนะคะยังมีอีกหลายเพลงเนาะอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ ท่านไหนมอบเสร็จแล้วขอความร่วมมือทำเวลานิดนึงเนื่องจากมีหลายท่านรออยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานเราเราจัดแถวให้นะเพราะไม่งั้นถ้าต่างคนต่างลุกเนี่ยไม่มีที่เดินนะคะ ขออนุญาตนิดนึงขออภัยในความไม่สะดวกด้วย
ครับ ครับ
อ่า มอบมอบมอบเสร็จแล้วก็นั่งได้เลยนะคะเข้าไปนั่งได้เลยพอดีเพื่อนเพื่อนเพื่อนรออยู่เยอะ
โอเคครับผมครับ
แล้วเพื่อนเพื่อนเรานั้นอายุสิบแปด
ใช่
เขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวต้องทำเวลานิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอเจ้าหน้าที่เราช่วยเอ่อจัดคิวนะคะแล้วค่อยลุกกันนะคะ ขออนุญาตนะคะแม่แม่
อันนี้ไม่ครับ ครับครับ
feel เหมือนไลอ้อนกำลังเป่ามนต์ให้กับทุกคนที่มามอบของ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูสัญญาณจากเจ้าหน้าที่เรานะเราค่อยลุกนะ จะได้รวดเร็วแล้วก็เป็นระเบียบนะคะ มอบมอบเสร็จแล้วทำเวลานิดนึงดูสายตาเพื่อนด้านหลังเราด้วย
อ่า
ทุกคนต้องทำความเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลายคนก็อยากจะฟังไลอ้อนร้องเพลงแหละเดี๋ยวรอรอสักครู่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปเนี่ยเราจะมีถ่ายรูปรวมนะ ฉะนั้นเนี่ย ใจเย็น เดี๋ยวเราจะมีการเก็บภาพบรรยากาศทุกๆท่านเลย
ครับ
อ่าแม่ๆมอบเสร็จแล้วรบกวนเข้าไปนั่งได้เลยนะคะเดี๋ยวท่านอื่นจะได้มาเนาะ ขออนุญาตทำความเร็วกันนิดนึง
โอเคครับ
แม่ด้านหลังบอกว่ายืนไม่ค่อยไหวปวดเข่า เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเพลงยังไม่หมดนะที่ที่รักอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ในระหว่างนี้ครับอะไรนะฮะจัดหนึ่งเพลงไปด้วยเลยนะครับกับเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครครับ รักคุณยิ่งกว่าใครครับ อ่าเดี๋ยวลองไปด้วยเลย ครับ มาเลยจ้า รักคุ เสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศงานวัดแฟชั่นไอแลนด์กทมที่บรรยากาศงานนั้นนะครับเรียกได้ว่าบรรยากาศแสนอบอุ่นอบอุ่นจากคุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ต้องต่อแถวเพื่อมอบพวงมาลัยให้กับน้องไรอันอย่างล้นหลามเสียงกรี๊ดลั่นจนห้างแทบแตกเลยครับ คุณแม่แม่คุณพ่อ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่า รักของน้องไรอัน หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ